สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับปุริมนะคะปุริมจะพาทุกคนมานำกล้วยเครือใหญ่ๆสวยๆอันนี้นะคะ ไปประดับเวทีสวยๆนะคะ นี่เรามาดูกล้วยตรงนี้นะคะ ทุกคน ทั้งหมดมี 12 หวีนะคะ เครือใหญ่มากเลย เดี๋ยวปุริมจะพาทุกคนนำ ไปประดับเวทีสวยๆแล้วเรามาดูกันนะคะว่าเราจะใช้กี่คนในการหามกล้วยเครือนี้นะคะ นี่เรามาคอยดูกันนะคะ นี่จ้ะ
มันค่อยๆลงเลย นี่ไงนี่ไงเทคนิคการตัดกล้วยใหญ่
วิธีการตัดกล้วย
จับเลย เอาเนี่ยลงเลยเอา เดี๋ยว นักเดี๋ยวบัดนี้ เดี๋ยว
เดี๋ยวก็
โอ้ง่ายเพียงตัว บ่หนัก20โล ได้อยู่ดิ
ดูค่ะทุกคนใหญ่จริงๆนะคะ ต้องใช้2คนหิ้ว
ดินนั่นนี่คนโตได้ดอกดินมันนี่
อันนี้เป็นสับปะรดประดับนะคะ ทุกคนวันนี้เรามาถึงงานแล้วนะคะ เราจะมาจัดงานเวทีนะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์เยอะแยะเลยนะจ๊ะ นี่เป็นกล้วยหวีเครือใหญ่ๆเลยจ้า นี่นะคะ มีกล้วยมีสับปะรดนะคะ ตรงนี้เป็นฟักทองนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาจัดเวทีกันนะคะ มาดูว่าผลิตภัณฑ์ที่ปริมเอามาเยอะๆเนี่ย พอจัดแล้วเวทีจะสวยหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ
ไนเตรตที่มันเยอะเกินไปอ่ะ
เนี่ยนะคะ ทุกคนข้างหลังนี้กำลังจะจัด
ทำยังไงไม่ให้มีไนเตรต
เวทีนะคะ เกี่ยวกับผลิตผลทางการเกษตรนะคะนี่
ทำยังไงไม่ให้มีไนเตรตตอนที่เข้าตอนที่สับปะรดอ่ะเข้าโรงงานเขาให้รดน้ำ
นะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมสาวๆนะคะ ทุกคนเตรียมข้าวโพดนะคะ ไว้จัดเวทีนะคะ
โยน
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเรามาดูนะคะว่าผลิตภัณฑ์ที่เรานำมาจัดเวทีเนี่ยค่ะ จะสวยงามแค่ไหนนะคะ ทุกคน นี่ก็จะแกะข้าวโพดนะคะ ทุกคน แกะแล้วก็จะวางเรียง ตรงเวทีให้สวยๆนะคะ
เออหัวหน้าให้เอาความอย่างนั้นแหละ เออ เอาลูกเหลืองๆมาโชว์ มี เอออย่างนั้นน่ะ เออเออ นั่นน่ะนั่นน่ะ บาส บาย เขียน เขียนพี่เอ็มมาไหน เอาตัวชม
อันนี้เสร็จแล้วนะคะทุกคนเรามาดูความสวยงามของผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของเรานะคะ ที่เราจัดเวทีเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้แผนกจับผ้านะคะ สวยมากเลยค่ะ เวลาเรานำผลิตภัณฑ์มารวมกันเยอะๆนะคะ นี่ค่ะ พืชผลทางการเกษตรของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ปริมก็ต้องขอลาเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ